สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการนะครับ Motor News on Tv นะครับ วันนี้นะครับผมนะครับสองผู้เฒ่านะครับเทียนสิริจันทรัตน์และคุณ
สิริพันธ์ ปาลกวงศ์ ณ อยุธยาครับ
ก็เล่าเรื่องเหมือนเดิมนะครับ เราก็ทั้งคู่ก็มาอยู่ในงาน MotorExpo สองพันยี่สิบสาม หรืองานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ทันทันครั้งแรกไหมครับ
อ่าทันครับที่เอ่อ อะไรอโศกอโศกฮะ
อโศก อโศกแฟร์กราวนะครับ ตอนนั้นจัดกันระหว่าง สามเจ้า
อืม
มีหนังสือมีนิตยสารฟอร์มูล่า
หนังสือรถ
หนังสือ ยานยนต์ แล้วก็หนังสือรถนะครับ
และหนังสือรถ ครับ
อันนี้เราก็ พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่บูธของซูซูกินะครับในงาน MotorExpo สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซูซูกินี่นะครับโอ้โหประวัติยาวมาก ผมก็พอจำได้สมัยก่อนนี่มันรุ่นอะไรนะ อาร์ ซี ร้อย
อา ซีร้อย
อ่า
เอ่อแล้วก็รถที่เป็นประวัติศาสตร์ก็คือสปรินเตอร์
สปรินเตอร์โอ้โห
ตัวนั้นก็คือแรงมากๆแรง
เป็นไง อืม
มากๆเป็นกระเทยตัวตัวที่สอง
อืมครับ
ยอดขายปีหนึ่งตกห้าแสนคัน
โอ้นะครับยุคนั้น
ถือว่าเยอะมากๆ
ครับ
มากๆ
แล้วก็มายุคอีกยุคยุคอากิระซูกิอากิระนี่ทำทำให้ตอนนั้นเป็นปีแรกที่ซูกิครองอันดับหนึ่งของยอดขาย
อืมพูดถึงไอ้รถไอ้รถกระเทยอ่ะใช่
ใช่นะ อากิระ ใช่ใช่
รถกระเทยใช่
อันดับหนึ่งของยอดขายนะครับ ช่วงนั้นแซงทุกยี่ห้อนะซูกิมีปีเดียวที่ชนะทุกยี่ห้อ
ใช่
อันดับที่หนึ่งนะครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
นั่นคือปีสองหนึ่ง
ครับครับก็เรียกว่า ก็เล่าเรื่องอดีตนะครับ
อืมคือ ซูซูกิคือ เอส เอส คือซุปเปอร์
อืมครับ
ซุปเปอร์ ใช่
ไอตัวอะไรนะที่ไอที่บอกสปรินเตอร์ใช่ไหมเรือแรงโอ้โห
สปรินเตอร์ กระเทยตัวแรก
สองจังหวะ นะครับ
ใช่
เป็นสร้างชื่อเสียงให้กับซูกิมากนะครับ
มากมากเลย
ครับ แล้วก็ยุคสมัยก็เปลี่ยนไป ตอนนี้นะครับก็สมัยก่อนไม่มีบิ๊กไบค์มาขายนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวนี้
มีแต่รถเล็ก
มีแต่รถเล็กเดี๋ยวนี้ก็
มีรถเล็ก
มีการนำเข้าบิ๊กไบค์เข้ามาจำหน่ายแล้วนะครับ อันนี้เรามาชมกันนะครับนี่ครับเป็นอะไรนะเนี่ย V-Strom ตัวใหม่นะครับ
รถ adventure
เราก็แทบจะไม่รู้แล้วนะ เดี๋ยวนี้เราอายุก็เยอะแล้วแทบจะไม่รู้จักรถรุ่นใหม่บิ๊กไบค์นี่ครับเราก็ต้องถามเจ้าหน้าที่ประจำบูธนะครับ
พูดต้องพูด
ถ้าใครมาเที่ยวงานนะครับ MotorExpo นะครับ ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องรถถามคนนี้ได้เลยครับ
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ ผมเซลล์น้องม่อนนะครับ มาจาก SUZUKI Big Bike สาขาพัฒนาพัฒนาการนะครับอ่า
อ๋อเป็นเป็นสาขาพัฒนาการครับ
เป็นสาขาพัฒนาการครับ
ครับรถตัวนี้ตัวไหนครับผม
ตัวเนี้ยครับจะเป็น new model ใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาง
อ่า
Suzuki ก็คือเจ้า V-Strom แปดร้อย ดี อี ครับ
อืม
อ่า เป็น new model ใหม่ล่าสุด ซึ่งเครื่องยนต์ตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องบล็อกใหม่ด้วย
อืม
อ่า แล้วก็ตัวรถเป็นมิติใหม่ที่มีการออกแบบใหม่ทั้งหมด
อืม
นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นรถที่สามารถเอาไว้วิ่งทางทางดำก็ได้หรือทางฝุ่นก็ได้
ครับ
อ่า คือวิ่งได้ทั้งสองทาง
ทางดำนี่คือถนนใช่ไหม
ถนน
ได้ on off
ใช่ครับ
มันแค่แปดร้อยซีซี
แปดร้อยซีซีครับตัวนี้ เครื่องเป็นเครื่อง แปดร้อยซีซี สองสูบ Parallel Twin สองร้อยเจ็ดสิบองศาครับ
อืม เขาเรียกมันคือเหมือนกับสูบเรียง
ก็คือจะเป็นสองสูบเรียงแต่การองศาในการวิ่งของลูกสูบอ่ะเขาจะไม่ได้วิ่งตามกันอย่างนี้
อ่า
เขาจะวิ่งแบบสลับกันอย่างนี้
อ๋อครับ ครับผมอ่าครับ
อ่าใช่ครับสองร้อยเจ็ดสิบ มันจะวิ่งสลับกัน
อืม
ซึ่งขนาดล้อหน้าของตัวเนี้ยจะมาที่ ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับอ่า จะเหมาะกับการลุยเลยในตัวนี้ครับ
อืม อืม
ก็เครื่อง ยี่สิบ อ่า ล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ล้อหลัง สิบเก้า สิบเก้า นิ้วครับ
มาทั้งชุดอย่างนี้เลยยกเว้นอ่า
อันนี้จะเป็นตัวแต่งโชว์ที่เราแต่งโชว์ในงานครับ
อ๋อแต่งโชว์ ครับ
สำหรับคนที่ออก แปดร้อย ไปแล้วยังยังคิดไม่ได้ว่าจะแต่งแบบไหนดี หรือยังไม่มีไอเดียในการแต่งอ่ะ
ครับ
อันนี้เราก็เลยแต่งให้เป็นต้นแบบว่าถ้าติดปี๊บหรือติด crash bar หรือติด shield เนี่ยครับ มันจะเป็นยังไง รูปทรงเขาจะออกมาดุขนาดไหน
อืม
หรือสวยขนาดไหน
ครับ
ใช่ครับ ซึ่งอย่าง อ่า crash bar ตัวเนี้ยเราได้เราได้ติดของแบรนด์ Dinoco รวมถึงปี๊บด้วยก็เป็นของแบรนด์ Dinoco เช่นกัน
อืม
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น shield หน้าของทาง Suzuki แท้
อ๋อครับอ๋อ
อ่า แล้วก็มีเบาะที่จะเป็นเบาะ low seat ครับ เป็นเบาะแต่งลงไปอีกประมาณ สามสิบ มิล
อืม
อืม ใช่ครับ
อันนี้ถ้าเป็นตัวตัวรถเพียวๆราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวรถเพียวๆราคาอยู่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับตัวนี้
สี่แสนกว่าเองเหรอ
ใช่ครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ๋อ
ครับ
อืมไม่แพงไม่แพง
ไป
ก็จะเป็น
ไม่แพง
แบบนี้ อันนี้คือตัวรถเพียวๆ
ไปอ๋อตัวนี้เพียวๆนะ
ใช่ครับ ตัวนี้ตัวเพียวครับ
ในใน weight เดียวกันใน weight เดียวกันแล้วถือว่าไม่แพง
ใช่ครับ
อืม
นี่จะเป็นรถตัวเพียวๆที่เรานำมาให้ลูกค้าสามารถลองนั่งได้ครับได้ได้ลองรู้
อืม
feel ว่าการนั่งเป็นยังไง ช่วงล่างเป็นยังไง
นั่งไหมนั่งไหม
ก้าวขึ้นไม่ไหวสูง
อ๋อไม่ไหวแล้วเหรอแม่ครับอ๋อครับนี่ครับ
ได้ครับ ก็ถ้าอยากเห็น feel ก็เดี๋ยวผมลองคร่อมให้ดูก็ได้ครับ
อ้าวมามา
เพราะอย่างผมเองเนี่ยเป็นผู้ชายน้ำหนัก แปดสิบ สูงความสูง
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มีการไปทดสอบขี่มาแล้ว
อืม
หนึ่ง วันระยะทางทั้งหมดเนี่ย
อ่า
หนึ่งร้อยสี่ กิโล ต้องบอกเลยว่ามันเป็นรถ
ครับ
อ่า Touring Adventure ที่ดีมากสำหรับ New User รวมถึงคนที่
อืม
User Big Bike อยู่แล้วหรือ User ในสาย Touring อยู่แล้ว แล้วอยากจะอัปเกรดเนี่ย ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะเลยครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตลองคร่อมให้ดูนะครับ
อ่าลองลองลองนั่งดูครับนี่โอ้ย
โยก
ขึ้นง่าย
เนี่ย อย่างผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็จะมี
อ่า
ยันได้
มี อ่า ลอยๆหน่อย แต่ถามว่าแตะพื้นไหม
อืม
ยัง ยังถือว่าอยู่ในระดับที่แตะในความปลอดภัยครับ
อ่าอ่า
ถ้าอย่างผมเนี่ย ผมจะแนะนำลูกค้าว่าถ้าลูกค้าคล่อมรถแล้วเกิดขาลอยขนาดเนี้ย
อืม
ผมจะไม่แนะนำแล้ว เพราะว่ามัน มันเสี่ยงเกินไป
อ๋อครับ
ใช่ครับแต่ถ้าระดับอย่างผมประมาณเนี้ย คือยังโอเค
อ๋อครับ
เรายังสามารถประคองรถได้ใช่ครับเวลานั่งมันก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้
ครับครับอ่า
อ่า เนี่ย อันนี้คือท่าเวลาขี่
อืมครับ ถ้าเวลาขี่นะ
ใช่ครับ อย่างผมเองไปลองมาก็ คือ feel เครื่องอ่ะมันเป็น feel ที่ดีมาก มันมันนุ่มมัน smooth แล้วให้ให้แรงบิดแรง torque ที่ดีครับ
ครับ
ตอบสนองทันใจใช่ไหม
อ่า ตอบสนองมือทันใจครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมีระดับอ่ามีการปรับในเรื่องของ traction control ได้ โหมดการขับขี่ได้อ่ารวมถึง เอ บี เอส ก็สามารถปรับได้
อืม
คือเป็นการปรับที่ค่อนข้างละเอียดเลยครับในรถ touring ใช่ครับ อย่างไฟหน้าเขาก็เป็นอ่า
ครับ
แอล อี ดี ทรง hexagon ก็คือทรงหกเหลี่ยม มันจะให้ความสว่างที่ไม่ได้แสงฟุ้ง แต่เขาจะไปเป็นเส้น
อืม
อ่าใช่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตลง
ครับผมโอ้โหเป็นไง
อืมเทคโนโลยีแล้วซูก็ไม่เป็นรองใครหรอก
นี่ถ้าเราถอยหลังไปสักยี่สิบปีนะ โอเคเลยนะ นะครับแม่ ดูว่าเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการของรถ
ใช่ครับวิวัฒนาการมาเยอะ เพราะเพราะอย่างที่อ่าใช้คำว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเรารู้กันดีกว่าซูเนี่ยมันดังมาจากในเรื่องของ
อ่า
ดี อาร์ Big กับดี
อืม
อาร์ แซด
อืม
อ่าก็คือที่เป็นรถสาย Enduro จ๋า
เอนดูโร
อ่ามันก็จะดังมาจากตัวนั้นทุกวันนี้ครับมันก็เลยได้วิวัฒนาการมาจากเจ้าสองตัวนั้นด้วย
ครับ สมัยก่อนไหม
จึงมาอยู่ จึงมาอยู่ในตระกูล V-Strom ทั้งหมด
แต่ก่อน เรารถแข่งอ่ะแต่ก่อนรถแข่งอ่ะ
อ่า
ดังมากรุ่น
ใช่ครับแล้วก็พวกพวก
ครับ
ดี อาร์ Big ดี อาร์ แซดที่จะเป็นสาย
ครับ
Enduro จ๋าทางนั้น มันก็ได้รับการถ่ายทอดมาจนถึงรุ่นทุกวันนี้
อ่าใช่
อาร์ เอ็ม แซด ด้วย อาร์ เอ็ม แซด ก็
อ่า
ก็หนึ่งในตำนานของซูเช่นกันครับ
อ่านี่เราก็เราเราทันยุคนั้นนะอันนี้ยุคใหม่นี่โอ้โหไล่ตามไป
ไอไอผมผมไม่ทันแต่ก็พอพอรู้มาบ้างว่ามีรุ่นไหนครับ
เออ
ไอ้จอห์นอิสลาม
เออใช่ไหมครับโอ้โหถ้าแข่งรุ่นก่อนก่อน
ใช่ครับ
นะเพื่อนเพื่อนเองไม่ใช่เหรอตายไปแล้วนี่
<laughs> อ้าว
ฮะ
อ้าว
อาจารย์อิสลามนักแข่งนักแข่งในตำนานครับโอเคครับผมขอบคุณ
อ๋อ
โอเคขอบคุณมาก
มากครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
นี่มีตั้งเป้ายอดขายไว้ไหม
ก็เดือนในปีนี้ครับของซูสำหรับงานนี้ก็ตั้งไว้ประมาณ สองร้อย คัน
โอ
สองร้อยกั้นแล้วตอนนี้ครึ่งทางมาเท่าไหร่
เกินแล้วมั้ง
ตอนนี้ตอนนี้ประมาณหลักหลักร้อยได้แล้วครับ
อืม
ประมาณหลักร้อยได้แล้ว
ครับอ๋อ
ใช่ครับ
ผ่านไปแนนไหน
ก็ของเราหลักๆจะเป็นกรุงศรีครับ
เหรอ
เดี๋ยวนี้กรุงศรีรับหมด
อ่า รับหมดครับ
กรุงศรีรับหมดรับเละ
กรุงศรีรับหมด
ครับผมครับ
<laughs> ใช้คำว่ารับทุกรับทุกอ่า
ดีดี
ทุกประเภทดีกว่า
ครับ
ดีดีเอ๊ะ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเริ่มมีไฟแนนซ์อื่นเข้ามาบ้างแล้วตอนนี้
มีบ้างครับ แต่ของเราจะจะยื่นกรุงศรีเป็นหลัก
อ๋อครับ
ใช่ครับ
เพราะ
เพราะดอกเบี้ยถูก
ไม่ใช่เขาเขาเข้ามาร่วมด้วย
อืม
กับงานนี้ใช่ไหม
ใช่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 
ใช่ครับ
เอา
ใช่
โอเค
ขอให้ไปถึงเป้าหมาย
ครับผมครับโอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อยู่สำนักงานใหญ่
ผมอยู่สำนักงานใหญ่ครับอยู่ส
ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่นู่นงานใหญ่
สำนักงานใหญ่ครับตอนนี้
อยู่ที่
พัฒนาการ
คุณมนูศักดิ์ใช่ไหม
เอ้ยพัฒนาอ้าว ไม่ใช่สำนักงานใหญ่ไม่อยู่นู่นเหรอ
มนูศักดิ์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รังสิต
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่รังสิตเหรอ
เปลี่ยนแล้วครับ
ไม่ใช่
เปลี่ยนแล้ว
อ้าวเปลี่ยนมาเมื่อไหร่ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เปลี่ยนมาได้ประมาณปีปีปีกว่าแล้วครับ
เหรอ อ๋ออยู่พัฒนาการแล้วอ๋อครับ
ใช่ครับ ตรงนั้นตรงนั้นที่ที่คนยังเข้าใจอยู่เพราะว่ามันเป็นโรงงาน
อ๋อ
มันมีโรงงานด้านหลังคนเลยเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วรังสิตน่ะ เมื่อก่อนคือสาขาใหญ่ แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้วครับ
อืม
พัฒนาการเป็นสาขาสาขาใหญ่
แล้ว อะไรของตันใช่ไหม
ฮะ
อยู่ของพัฒนา
พัฒนาการ
พัฒนาการครับ
ของตันนั่นแหละ
ตรงแถวๆคลองตันใช้ใช้คำนี้ดีกว่า
แล้ว คุณมนูศักดิ์ยังอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อยู่ครับ คุณมนูศักดิ์ก็ดูบิ๊กไบค์นี่แหละครับ
เหรอเขาดูทั้งหมดนั่นแหละเขาเป็น
มนุ
ใช่ครับ
เจ้าของเขาเป็นเจ้าของ
มนูศักดิ์อยู่ใต้ไหมเหรอ
มนูศักดิ์ลาภาโรจน์
อยู่ทางใต้ไหมเหรอ
อยู่นี่ขึ้นมาแล้ว
ดู ดูดูด้วยครับ ดูทั้งทางใต้และทั้งที่นี่ด้วย
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
นั่นบ้านสูง
อ๋อนี่บ้านซูซูกิ
อ่า ถ้าใต้จะเป็นบ้านสู่
ครับทางใต้บ้านสูบ้านบ้านซูซูกิครับโอเคครับโอเคครับ
ใช่ ใช่ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
ตลาดเดียวกับตัวไหนเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นอีกคันหนึ่ง
อืม
ซูกิเบิร์กแมนนะครับเบิร์กแมนนี่รู้สึกว่าตัวเนี้ยของ
เป็นเรือเรือธงหรือเปล่า
ซูซูกินี่ตัวเนี้ยดังมาก
เหรอ
นะครับดังมากนี่ก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดบิ๊กไบค์นี่ต้องถามน้องคนนั้นอีกทีหนึ่งมารู้เรื่องรุ่นอะไรนะต้องถามเขา
ใช่
ขออนุญาตต่อ
ต้อง ต้องถามกับเจ้าของสินค้า
ต่อช่วงครับผม อ่า
อ้าวครับนี่ตัวไหนครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นรุ่น Burgman สี่ร้อย ครับผม
ตัวนี้ตัวใหม่หรือไง
เป็นจะบอกว่าตัวใหม่ไหมก็ไม่เชิงใหม่แต่เพียงแค่ว่ามีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาขึ้นจากตัวเก่า
อ๋อครับ
อ่า ในเรื่องของเครื่องยนต์เอยเรื่องของออปชันต่างๆ มีการปรับเปลี่ยนใหม่ รวมถึงสีตัวรถด้วยครับ
นี่เห็น
ไม่กี่สีเนี่ย
ตอนนี้จะมีทั้งหมด สาม สีครับ คือจะมีสีบรอนซ์ที่อยู่ด้านหน้าเราตรงนี้ แล้วก็สีเทาแลมโบที่อยู่ด้านข้างครับ
อืมครับ
แล้วก็จะมีสีดำเป็นสีดำด้าน
ตอนนี้เห็นใน YouTube ใน TikTok ในอะไรเขารู้สึกจะรีวิวเบิร์กแมนคันนี้กันเยอะนะ
ใช่ครับ เพราะว่ามันเป็น segment เดียวกับ Big Scooter ในบ้านเรา ซึ่ง
อืม
ตัวนี้ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจาก user ที่ที่ดีมาก
อืม
อ่า เพราะว่ามันเป็นรถที่ราคาถามว่าแรงไหม
ครับ
เป็น Big Scooter ที่ราคาไม่ได้แรงครับผมมองว่าไม่แรงเลย
อืม
เท่าไหร่
สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ อ่า
โอ้ราคาสองแสนสามหมื่นนะ
เก้าพันบาท
เก้าพัน
ก็ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ แล้วแล้วแลกกับออปชันที่ได้มารวมถึงคุณภาพคุณภาพต่างๆ
กับ
จากญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าคุ้ม
อันนี้รถนำเข้าเหรอ
นำเข้าจากญี่ปุ่นครับ
โอ้คุณภาพของญี่ปุ่นเลยนะ
อ่า คุณญี่ปุ่นครับ
นอก นอก
ของนอกโอ้แล้ว
ต้องบอกว่าซูเราเนี่ยตั้งแต่ตัว Burgman สี่ร้อย ไปจนถึงฮายาบุสะเนี่ยครับ เรานำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งหมด
อ๋อ อ๋อครับ
อ่า โดยเขาจะเข้ามาเป็นเคสก่อนแล้ว เราค่อยมาประกอบอีกนิดๆหน่อยๆในส่วนของล้อหน้าเอยหรือแฮนด์เอยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม สมัยก่อนก็เหมือนกันนะรถส่งจากโรงงานมาให้ทางเอเย่นประกอบ
ใช่
สมัยก่อนคล้ายๆกัน
ใช่ครับแต่อันนี้ของเราคือ
แต่ไม่เกิดหรอก
แต่ของเราเนี่ยคือญี่ปุ่นเข้ามาที่โรงงาน เราทำการออเดอร์ไปที่โรงงานโรงงานส่งรถมาที่ที่ที่ศูนย์
อืม
ช่างที่ศูนย์ก็จะประกอบ
อืม
ใช่ครับซึ่งในเรื่องการประ
ก็ ประกอบที่โรงงานนั่นแหละ
อืมใช่ใช่
อ่าใช่ครับ
โอ้ข้างหลังนี่มันใหญ่นะ
ใหญ่มากครับ ตัวเนี้ยความจุเขาเนี่ยประมาณ
กี่ลิตร
สี่สิบสอง ลิตรครับ
โอ้สี่สิบสองลิตรเลยนะ
สี่สิบสอง ลิตร ก็คือใส่
มันเป็นสายพานที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมในรุ่นเนี้ย
อ่า ใน segment นี้ถือว่าใหญ่สุดครับ
ใหญ่ที่สุด
แต่จะมีใหญ่กว่านี้อีก แต่ว่าเราไม่พูดถึงเขา เพราะว่าเราจะเทียบ seg กับเขาไม่ได้ ของเราของเรากับของเขาคนละ
อืม
ใช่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 
segment กัน
อืม
ใช่ครับ
แต่ว่าของซู
ของซู
อืมแล้วของซูซูกิ
ใช่ครับ จากผมเองที่ได้มีโอกาสขี่ตัวเนี้ยทั้งในเมือง
อืม
รวมถึงต่างจังหวัดตอนที่อ่าพาลูกค้าออกทริปไปสัตหีบเนี่ย ต้องบอกเลยว่าตัว Burgman เป็น big scooter ที่ให้ความสบาย นุ่มนวลมาก
โอ้ครับ
ในเรื่องในเรื่องช่วงล่างเอยรวมถึงท่านั่งการขับขี่เนี่ยครับ ถือว่าสบายเลย
อืม อืมอืม
ใช่ครับ
โอ้ประหยัดน้ำมันด้วยนะยี่
ประหยัดครับ
ยี่สิบห้าจุดหก
ใช่ครับตัวนี้ ยี่สิบห้าจุดหก
โอ้
กิโลลิตร ถือว่าประหยัดมาก
นี่ยี่สิบห้าเองนะ รถครอบครัวบางคันยังไม่ถึงเท่านี้เลยนะ
ยังไม่ถึงครับ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
เออ นี่ประหยัดจริงๆ
ประหยัดครับ ซูซูเน้นเน้นประหยัดอยู่แล้วครับ
อืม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 ครับ
ใช่ครับ ซูเน้นประหยัด
นี่เป็นเป็นเป็นอะไรเรือธงรุ่นนี้ใช่ไหม
สมัยก่อนเราไม่มีสกูตเตอร์ขี่รุ่นเราอ่ะ
ใช่ครับ อ่า จะเป็นจะเป็นสายแบบว่าสองจังหวะแง้นๆหน่อย
ครับครับใช่รุ่นเราไอ้สกูตเตอร์งี้ไม่มีขี่หรอกไม่มีใครกล้าเอามาขายก
ใช่ครับ <laughs>
ลัวขายไม่ได้
กลัวขายไม่ได้ อย่างรุ่นผมรุ่นหลังก็จะเป็นสายว่าสกูตเตอร์ด้วยสายสายซิ่ง
ใช่ อืมใช่
สายเร็ว
ใช่
ตอนนั้นถนนมันไม่ดี
ก็มี อ่า
อ่า
ยุคนั้นถนนมัน
ใช่ครับ
ครับ
ไม่ดี
เข้าใจเข้าใจครับในยุคนั้นเข้าใจครับ
โอ้ใช่เข้าใจนะครับครับโอเคอ่าขอบใจมากครับ
ได้ครับยินดีครับ
ทั้งปีเท่าไหร่นะ
ทั้งปี Burgman ประมาณ สามร้อย บวกครับ
อ๋อสามร้อยบวกนะก็โอเค
เก้าดาว
สามร้อย คันบวกบวก
อืม
เดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้
ไปดูไปดูฮายากัน
ใช่ครับ
อุ้ยสวยมากเลยไหนชื่ออะไรครับ
อ๋อฮายาเหรอครับ
เปล่าคนนี้
อ๋อพิตตี้โอเคครับผม
ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บค่ะ
อ๋อชื่อจิ๊บเป็นพริตตี้อยู่บูธนี้นะ
ใช่ค่ะ ซูซูกิไปค่ะ
ซูกิกาโอเคจ้าไปเราไปฮายาฮายาคันละแปดหมื่นเอง
ฮะ
เปล่าคนนี้เขาไปดูว่านึกว่าแปดหมื่นว่าไปติดมันเป็นแค่ของแถม
อ๋อ อันนั้น อันนั้นน่าจะสิบปีที่แล้วครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ไงนี่ไงของเฉพาะของแถม
อ๋อ เฉพาะของแถม
นึกว่าดาวแปดหมื่น
นี่นี่ นึกว่าดาวแปดหมื่นแล้วนี่ของเออของแถมเก้าหมื่น
อันนั้นราคารถครับ
เออเก้าเก้าห้า
ใช่ครับ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
เก้าแสนห้าหมื่นแล้วก็เอ่ออะไรเก้าหมื่นห้าร้อยนี่ของแถม
เก้าหมื่น
ของแถมครับ มูลค่าของแถม
อืมอืมอืมโอเคครับอ่านี่ฮายาคันนี้เป็นปีปีไหนครับเนี่ย
ครับผม ตัวเนี้ยเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งเป็นตัว
อ่า
รถอนาคต
ที่ อ่าเป็นเป็น
ปีหน้า
เป็น ใช้คำว่าเป็นสีใหม่ สีของในปีหน้า
อืม
แต่ว่าตัวเนี้ยต้องบอกว่าเป็นตัว Limited Edition
อ่า
Anniversary ก็คือฉลองครบรอบ ยี่สิบห้าปีฮายาบุสะ
อ๋อยี่สิบห้าปีครับอ๋อ
ใช่ครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวเนี้ยทั่วโลกผลิตทั้งหมดเนี่ย สามร้อย คัน แต่ว่านำเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยแค่ เก้า คันเท่านั้นครับ
โอ้โหแล้วขายหมดยังเนี่ยก็น่าจะหมดแล้วนะ
ซึ่งตอนนี้ตอนนี้เหลือประมาณไม่ถึง ห้า คันแล้วครับ
อ๋อครับอ๋อ
อ่า เหลือไม่เหลือไม่ถึงห้า
ครับ
คัน
ยี่ห้าปีของใคร
ใช่ครับ ยี่สิบห้า ปีในบ้านเราครับ
ยี่ห้าปีของ
ของของฮายา
อ่า
ครับ เพราะว่าด้านด้านหน้านะก็จะเป็นในเรื่องของบอร์ดที่แสดงในเรื่องของ
อ๋อ ประวัติ
ประวัติฮายาตั้งแต่ Gen หนึ่ง Gen สอง จนถึง Gen สาม ว่าแต่ละปีเนี่ยสีมีสีไหนบ้าง
ครับ อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ฮายานี่เขายังครองแชมป์เร็วที่สุดอยู่
ก็ยังครองแชมป์อยู่เหมือนเดิมครับ
อืมเท่าไหร่
สามร้อย สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ผมนึกว่าสามร้อยยี่สิบ
ยางมันยางนี่มันต้องสิบรอบ
จริงๆไปได้มากกว่านั้นครับ แต่ว่าที่ที่ลงบันทึกไว้ก็คือ
อ่า
สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ
ยางมันรองรับไม่ได้
แล้วก็ตัวนี้กี่ซีซีครับ
ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ซีซีครับ
หนึ่งพันสามแล้ว
อ่า หนึ่งพันสามร้อย
อืม
แล้วครับ
อ่าพันสามร้อยซีซีแล้ว
มันมันมันรถยนต์สองล้อ
ใช่ครับ รถยนต์ในรถยนต์สองล้อ
แล้วรุ่น Limited รุ่น Limited Edition เนี่ย
Limited ครับผม
มันมีอะไรบ้างครับเนี่ยพอรู้ไหม
ก็จะมีในเรื่องของตัวโลอ่าโลโก้ตรงเนี้ยครับจากถ้าเป็นตัว standard เนี่ย
ครับ แล้วก็นูนอ๋อ
เขาจะเป็นแค่สติกเกอร์แปะแต่อันนี้จะเป็นโลโก้นูนครับ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็
อ่า
เฉพาะในบ้านเราที่มี เก้า คันเนี่ย เราจะมี plate ตรงนี้ให้ด้วย
อ๋อเพจนี่อ๋อเพจ
อ่า ที่แสดงว่าฮายา Limited คันเนี้ยเป็น number ที่เท่าไหร่
อืมอืม
คันที่เท่าไหร่
ก็คือ ใช่ครับหนึ่ง หนึ่งทับเก้า สองทับเก้า สามทับเก้า เราจะมีที่จะเป็นเก้าทับเก้าครับ
อ่าเก้าทับเก้าโอ้สวยนะเนี่ย
ใช่ครับอ่า มันจะเป็นฮายเป็นโลโก้แล้วก็เขียนว่า
เลขไงอืม
ฮายาบุสะ Limited Edition
อ่า
Anniversary ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ข้างล่างจะเป็น number ครับว่า number คันที่เท่าไหร่
มองมองเห็นไหมหรือต้องใส่แว่น เห็นหรอก เอาแว่นใส่แล้ว อืม ครับ แล้วตัวไหนอีกครับผมที่
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของท่อครับ ท่อเนี่ย
ท่อ
ท่อเดิมเขาจะไม่มีการเซ็นเซอร์มา แต่ตรงเนี้ยครับเขาจะยิงเลเซอร์มาว่าเป็น
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์ฮายาแล้วก็ Anniversary
ข้างล่างข้างล่างอ๋อครับครับเห็นละเห็นละ
ใช่ครับที่อยู่บริเวณตรงนี้ทั้งทั้งสองข้าง
สองข้างเลย
ใช่ครับ
อ๋อ นี่สี่ออกสี่ออกสอง
สี่ออกสองครับ
สี่สูบนะ
สี่สูบครับ
สี่สูบออกสองนะอันเนี้ยโอ้โหเสียงนี่แบบนะ
ใช่ครับสี่สูบ
เพราะน่าดูเลย
แน่นๆเลยครับแน่นๆมันๆครับ
แน่นๆนะ อืม
อ่า แล้วก็ในเรื่องของข้อโซ่ครับโซ่เนี่ยมันจะมีโลโก้ฮายาหนึ่งตัว
ครับ อ่า
แล้วก็ถัดไปอีกห้าข้อจะเป็นโลโก้ฮายาอีกหนึ่งตัว
อ๋อครับอืม
อ่าใช่ครับ
โอเค
ก็ในเรื่องของลวดลายต่างๆ รวมถึงสี
อันนี้ก็เรียกว่าส้มดำ
ส้มดำครับ เป็นส้มดำ
อ่า อืม
อ่า ใช่ครับ ตัวนี้ก็คือยังยังเป็นตำนานอยู่ดีกว่า
ครับ
ก็ยังเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจของทางซูซูกิ
ยัง อืม
ใช่ครับ ต้องบอกเลยว่า ถ้าพูดถึงซูเนี่ย คนจะรู้จักกันในคำว่าฮายาบุสะซึ่งวันนี้เรานำมาให้ชมด้วย
ใช่ อ๋อครับ
อ่า แต่จะเป็นตัว limited ใช่ครับ
นี่ครับ นี่ประวัติใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะเป็นประวัติของเขาตั้งแต่รุ่น
อ๋อ นี่เจนหนึ่ง
รุ่น gen หนึ่ง gen ที่สอง จนถึง gen ที่สาม
อืม
แล้วก็จะเป็นตัว
อ๋อ
limited ครับ
อ๋อ
อ่า แต่ที่เห็นเป็นลายๆเนี่ยก็คือเป็นลายเซ็นของผู้ที่ครอบครองฮายาบุสะอยู่ในบ้านเราทั้งหมด
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ ก็คือจะเป็นผู้ที่ครอบครองเนี่ยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้มีการอ่ารวมรวมกลุ่มของ
อืม อืม
ฮายาบุสะ Owner Group
อ๋อ
ใช่ครับ ก็มีการพาลูกค้ามาเหมือนเป็นการเปิดเปิดตัวใหม่
อืม อ๋อครับครับครับ
ใช่ครับ แล้วก็ทำให้เป็นเป็นคลับแบบแบบว่าจริงจังเลย ใช่ครับ ก็จะมีการให้ลูกค้าให้ผู้ที่ครอบครองเนี่ยได้ทำการเซ็นในรถที่ตัวเองได้ครอบครองไว้อยู่
อืม
ซึ่งบางคนเนี่ยผมผมมาดูดูเนี่ย บางคนนี่เซ็นไปชื่อเดียวเซ็นไปสี่ห้าคันเลยนะครับ
อ๋อ ใช่ บางคนเขาสะสมไง
ใช่ครับ บางคนสะสม
เป็นเป็นฮายานี่เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสะสมมาก
น่าสะสมครับ
ครับ
น่าสะสมมาก อย่างผมเองถามว่าอนาคตถ้าผมมีงบถึงผมอยากสะสมไหม ผมก็อยากสะสมไว้
แต่ว่าอย่างคันนี้รุ่น limited เนี่ย
ราคาตอนนี้เปิดที่เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน
ถ้าเก็บ
บาทครับแต่ถามว่า
อ่าเก้าไม่ใช่เก้าแสนห้าหมื่น
ถ้าเปิดถ้าเปิดอ่าถ้าเก็บตอนนี้ถามว่าอนาคตราคามีสิทธิ์ขึ้นไหม ผมมองว่ามีสิทธิ์ขึ้น
ขึ้นครับขึ้นเพราะ
ขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเข้าบ้านเราแค่เก้าคัน
อ่าใช่ใช่
อ่า มันจะมีสิทธิ์ขึ้นแน่นอนแต่ผมไม่รู้นะขึ้นเท่าไหร่ ต้องไปไปลุ้นกันอีกที
ครับ อ่ารุ่น limited ด้วย
ใช่ครับ เป็นรุ่น limited ด้วย
อ่า
แต่ว่าฮายาที่ limited จริงๆเนี่ยมันจะมีแค่ The Only One ในในไทยก็คือเป็นตัวรหัส ที เอ็กซ์ วัน
อ๋อครับ
อันเนี้ยคือที่เป็น Only One จริงๆครับ
คันเดียวในประเทศไทย
อ่าเป็นรูปเป็นฮายาตัวที่ limited ที่สุดดีกว่า
อืม ที่สุดนะ
อ่าก็คือเพราะมันจะเพราะโดยปกติเราจะใช้คำว่าฮายาแต่เป็นปีอยู่แล้ว แต่อันเนี้ย
อ่า ที เอ็กซ์
เขาจะมาในรหัส ที เอ็กซ์ วัน
อื ม
Only one.
ใช่ครับ ก็คือเป็นฮายาบุสะที่ทำที่ทำร่วมกับทางโยชิมุระ
อ๋อ ครับ
อ่าซึ่งโยชิมุระก็คือแบรนด์ท่อที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
ถ้าดูตามรูปเนี่ยมันเปลือยนะเปลือยข้างล่าง
ใช่ครับมันมันเปลือยล่างครับ
อะไร half fairing
half fairing เขาจะไม่เหมือนพวกอย่างตัวนี้ที่จะแบบเป็น full fairing ใช่ครับ
อ่า แต่ full fairing อันนี้ half fairing
อันนี้จะ half fairing
อ่าดูตามรูปนะครับผมอ๋อ
และทรงเขาจะดูมีความเป็นแบบ เก้าสิบ แปดสิบจัดๆเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อมิ มิน่าล่ะ only one
ใช่ครับ only one ซึ่งถ้าจะดูจากลายเซ็นก็คือผู้ครอบครองเนี่ยโอ้ประมาณ
ใช่ ใช่ใช่
ห้า ท่าน หก ท่านได้
ครับ เยอะโอ้โหอันนี้
ใช่ครับเยอะเยอะมากครับ
หายาก
ใช่ครับ
โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับขอบพระคุณครับ
ครับชื่ออะไรแล้วลืมไปละ
ผมเซลล์น้องม่อนครับ จากสาขาพัฒนาการครับ
ชื่อชื่อจริงนามสกุล
ชื่อจริงณัฐพงศ์ครับ จารุวัฒน์บุญสิรินะครับก็
ครับ
ผมจะอยู่ในงานเนี้ยจนถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ครับครับผม
อ่าซึ่งถ้าท่านใดที่ดูช่องผ่านช่องทางของคุณอาเนี่ยครับแล้วอยากมาหาผมหาผมได้
ครับ ครับ
อ่า ช่องทางการติดต่อของผมก็คือเบอร์ ศูนย์หกสอง ครับ เก้าสองแปด หกสองสองสาม
ครับ
หรือถ้าจำเบอร์ไม่ได้มาที่บูธให้สังเกตสีผมถ้าเจอสีเขียวเข้ามาได้เลย
อ๋อ อ๋อครับผม
อ่า ใช่ครับ งานนี้ก็จะเน้นเขียวๆนิดนึง
ครับผม โอเคขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ